วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เขาช่องลมครับสำหรับทริปนี้เนี่ยเราเดินทางด้วยรถส่วนตัว ออกจากกรุงเทพเนี่ยขับรถไปถึงเขื่อนขุนด่านเนี่ยใช้เวลาราวๆชั่วโมงกว่าๆนะครับ วันที่เราไปอ่ะเป็นวันหยุดนะทุกคนรถเยอะมาก ใครที่เดินทางมาวันหยุดนะครับวางแผนดีๆนะ เพราะว่าที่จอดรถที่เนี่ยมันมีจำกัดนะครับ
ลูกค้ามากี่คนคะ
สองคนครับแม่
สองพร้อมแล้วนะลูกเนาะ
จ้ะ
สี่ห้าสี่หกสี่แปดค่ะ ขอข้ามสี่เจ็ดแป๊บหนึ่งเรือลำนี้ประกันน้อยค่ะ
ลูกค้านั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยจ่ายนะลูกนะ
สี่ห้าสี่หก
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือไปเขาช่องลมนะครับ
เดินพร้อมกันค่ะ เดินพร้อมกัน
เดินพร้อมกัน ตอนนี้ก็คือเดินไปไหนนะ เดินไปขึ้นเรือ
เดินไปขึ้นรถแต่ว่าไม่รู้รถตรงไหน
มองไม่เห็นหน้าเลย
เขาบอกว่าให้เดินไปพร้อมกัน
เฮ้ยไม่ต้อง เดินไปขึ้นรถเหรอ แต่ว่าที่ลงเรืออยู่แค่นี้เองนะ
อ๋อ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเป็นกรุ๊ปเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อ๋อ ก็กี่คนวะ
มันเริ่มจากสี่เก้า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่รับเหมานะครับ
พูดกับใคร
คนค่าลงเรือเท่าไหร่นะมึง คนละสองร้อย
คนละคนละสองร้อย
คนละสองร้อยบาท สองร้อยก็เสียวได้
ไปเลี้ยวซ้าย เห็นบันไดขวามือ อะไรวะ
ไปครับทุกคนครับ เราไปลงเรือกันครับ บันไดสู่สวรรค์
อืม
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านชัยปราการ อะไรวะ ปราการชน ว้าว ทุกคนดูมันสวยมากเลย
กูใส่เสื้อกันฝนได้ยัง
<laughs>
กูซื้อเสื้อกันฝนมานะ
นั่นแหละ เห็นนะ เราต้องเข้าไปในนั้นนะ
อ่า
ทุกคนครับ เราจะเข้าไปในนั้นมั้งครับ นั่นคือเขาช่องลมใช่ไหม เข้าใจยังทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาช่องลม
ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ว่ากูตั้งเอง <laughs> ไม่ใช่กูตั้งไปเรื่อยเปื่อย นี่เป็นการไปเขาช่องลมครั้งแรกของเรานะ เราไม่เคยไปเหมือนกัน เฮ้ย ก็ธรรมดานะ
เหรอ
เออ
เอ้ย
สวยจังเลย
มัน
สวยจังเลยทุกคน
เก้าเก้าเหมือนกันแต่อันนี้มันเก้าสี่เก้า
คนดูดิ
มีแค่เลือก
เอ๊ะ คนที่ขึ้นมาก่อนนี้คือเขามาตั้งแต่กี่โมงวะ
สี่ห้า
นี่มันเพิ่งสิบโมงครึ่งเองนะ
มึง นี่แค่ตอนลงมึงคิดดูแล้วตอนขึ้นกลับทำไง
วะ อย่าดูถูกกู โอ้โห เออนี่สวย
อ๋อ อย่างนี้
สองสี่คน
น้ำตกด้วยอ่ะ หมุนเหรอ สวยมาก สวยมาก แต่ว่าจะใส่อันนี้แล้วว่าเสื้อกันฝนแล้วอะ เพราะว่าเอาเสื้อกันฝนมา แต่ฝนไม่ตกอ่ะ
เขาช่องลม
แล้วมันสี่สิบนาทีอ่ะ
สวยทุกมุม เออ วางกล้องตรงไหนก็สวยสวยเนาะ
ดี ใช่ แล้วมันมีน้ำตกตรงนู้นด้วย เดี๋ยวจะไป
ไป โกโก้
ไปไหมไปไหม
เดี๋ยวก็คันหรอกมึง
ใช่ อันนี้คัน ลงได้ไหม พี่เปา
ซื้อ
ไปทางไหนวะ
ไปด้วยนี่
ไหน
ทางเดินอยู่นี่
ไม่ใช่
นี่ก็เดินได้นี่ปะ
ต้องไปตรงนู้นนู้น
ตรงนั้นเราเรียกว่า น้ำตก
ต้นน้ำ เมื่อกี้เขาบอกว่าต้นน้ำ เพราะว่ามันไหลลงมาจากเขาเอ้ย จากเขาไง
แล้วน้ำจากตรงนี้มาจากไหนมึงมันเรียกว่าต้นน้ำ
ก็จากเขาไง ก็เป็นต้นน้ำไง แล้วก็มาเป็นอยู่ในเขื่อนไง
ไม่ใช่อ่ะไม่จริงอ่ะ
ไปไหมเนี่ย ผมต้องต้องเป็นแบบนี้
ไม่เชื่อ เอ้าทำไมไม่เดินดีๆวะ
นี่ไง มาทางนี้
เปียกไหมอ่ะ
ผิด
เออ ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ทุกคนตอนนี้เราถึงต้นน้ำน้ำอะไรวะ
ต้นน้ำที่มันมาทำให้เกิดเขื่อนไง
ไม่ใช่ฝนเหรอวะ
อะ
ไม่ใช่ฝนเหรอวะ เขื่อนเขามีไว้ทำอะไรเก็บฝนวะ
อะไรนะ
เก็บน้ำฝนวะ
มันก็คือฝนตกไง ฝนตกแล้วมาเป็นน้ำตก แล้วก็ไหลลงมา
คือเพราะว่าเพราะว่ามันแล้งเขาถึงต้องสร้างเขื่อนป่ะ แล้วถ้ามันแล้งแล้วมันจะมีน้ำได้ไงตั้งแต่แรก
พี่เปา ความรู้ไปปะ
เอ้าไอ้เหี้ย จะมาบอกต้นน้ำได้ไง งงไหม
ไม่รู้ตอนนี้กูเหนื่อย
ว้า
ใช่
ทุกคนสวยมากเลย ไข่วะทุกคน ทุกคนว้าว เขาช่องลมมันสวยจริงๆ โอ้มาทุกอาทิตย์เลยแบบเนี้ย
โอ้โห
<laughs> ลื่นมะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะไปถ่ายตรงนั้น
ลื่นมะเนี่ย
ไปลื่น
เฮ้ยมึงอันนี้มุมนี้สวยอะลีดนี่เอาโทรศัพท์อันนี้ ว้า
กูกรี๊ดทำไมก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
นี่นี่นี่ตรงกลางนี่ เออเออเอออันนี้สวย หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง ทุกคนครับ ตกหน้าผา อันตรายมาก ใครเอามาเขาช่องลมเลือกลายดีๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้จะลุกยังไงให้ไม่ล่วงเลย คิดก่อน
รู้ยังไงรู้
คิดก่อนนะทุกคน อ๋อ อันดับแรกคือเราต้องเก็บกล้องสักตัวหนึ่งก่อน เราจะได้มีมือ เออ เอ้ย เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว <laughs> อันตรายมากนะทุกคน ตรงนี้ห้ามเดินนะครับ
มึงไม่ต้องบอกใครหรอก มึงจะบอกทุกคนทำไม
โอ้ยเหนื่อย ไปไหน ไปไม่ได้ลื่น เหนื่อยเลย เหนื่อยวะ
เหงื่อเต็มหลังแล้วอะ
ทุกคนครับ
เหงื่อเต็มหลังแล้วอะดูสภาพ
อย่าดูถูก อย่าดูถูกเขาช่องลม
เออ
กูพูดเลยไอ้เหี้ย
สี่สิบนาทียัง อ่ะ
เหนื่อยมาก คือลงเรือมาเขาให้เวลาสี่สิบนาทีกับจุดแรกใช่ป่ะ
แล้วเราไปไหนต่อ
ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าจุดแรกเนี่ยเราลงมาเนี่ย เราอยู่ตรงเนี้ยครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไปไม่ไกลเกินเรือร้อยเมตรเลย คือมันสวยอะครับ อะไรตะคริวกินเหรอ
เออไม่มันเหมือนกับว่าต้องต้องกดอะเวลาเดินอะเพื่อไม่ให้ลื่นใช่ปะ
เออก็คือตะคริวกินแหละ มึงมางี้สิ
อ้าวไม่ไปทางนู้นเหรอ
ทำไมไม่เดิน ไปไหนอะ
นู่น มันยังไม่หมดเวลาเลย ไม่มีสัญญาณด้วยเว้ย
จริงปะ ก็ในเขื่อนน่ะ มันมีก็แปลกแล้วปะ เออหญ้าแม่งคันใช่ไหม
คันเนาะ สวยมากพี่ปอง แต่ว่าเกลียดกล้องอ่ะ
ฮะ
เกลียดกล้อง
กล้องก็คือ
กล้องแมวได้ปะ
กล้องอันเนี้ยเหรอ
พี่ปองสวย
เขาช่องลม เหนื่อยอยู่นะ
เหมือนขับเขาสร้างลูกเอ้ย
เฮ้ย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  คือดินโคลนเยอะมากนะครับตรงทำไมไม่เดินดีๆวะเนี่ยงงอยู่เนี่ย
ไอ้กูก็จะกรี๊ดตลอด
กลัวเหมือนไม่ได้มาเดินป่าแหละต้องพากูผ่านดงหญ้า
หรือว่าเราใส่รองเท้าผิด
มึงแบบแล้วผีเสื้อกับพวกนกพวกเนี่ยมันเยอะมากเลย มันน่าจะมีเลนแบบซูมไกลๆเนาะ
โอ้ยลมพัด โอ้ยดูดิดูดิ
ไหนวะอ๋อ
นี่นี่นี่ เนี่ย ไปเบรก เดี๋ยวนะ
โอ้ my gosh
เราจะบ่นเหนื่อยไม่ได้นะ
บ่นไปหลายดอกอะ ไม่ทันละ
เด็กสองขวบยังเดินได้
พ่ออุ้มมาหรือเปล่า
เดี๋ยว
มึงจริงๆเราต้องเดินขึ้นไปข้างในด้วยนะ
ใช่เรายังไปไม่ถึง
แต่สี่สิบนาทีมันจะพอได้ยังไงอะ
อ๋อยังไงเราเขาเขาก็รอเราอ้าวแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่ามากี่คนวะ
จะบ้าเหรอเขาไม่รอ เขานับไว้ไง แปดเรือหมายเลขแปดสิบสี่คนเมื่อกี้กูเห็น
มึงอย่าพูดถึงเลขเยอะเดี๋ยวเลื่อน
ลืมแล้วไหนแล้วแปดสี่เก้าเหรอ
อ้าวเราไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะ
มันมีที่ให้เดินมาแล้วน่ะ สวยมาก
ได้ทำอย่างไรทำอะไรกัน ขี่หลังได้ไหมคะ
โอ้ย
มึงขี่หลัง
แค่เดินกูก็แย่แล้ว
กูเห็นเขาขี่หลังกันนะ
โอ้ยเหงื่อออกลูกตาด้วย
แล้วถ้าเขาทิ้งเราอ่ะ
เราต้องว่ายน้ำไปปะวะ สี่สิบนาทีมันจะไปพอเลยวะ
พี่ปอลงตรงนี้เลยนะ
อ๋อกูถึงว่าเหรอว่า
ลงไปตรงนี้เลยนะ
ว่าทำไมเขาถึงกลับไปกันแล้วรอบที่เก้าโมงอ่ะ
เพราะ
สี่สิบนาทีเอง มึงกูอ่านในรีวิวเขาให้ตั้งสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอวะ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไม่วันนี้คนเยอะเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่
อ๋อ เสียใจอ่ะแต่ถ้ามาไม่มีคนก็คือไม่มีใครมากับเรานะ
อ่า ก็คือปล่อยไปเลยบ่ายกับบ่ายสามอ่ะ
แต่ว่าก็คือเราต้องจ่ายค่าเรือเองพันห้าเลยนะ
ไม่ต้องรวมกูนะ
<laughs> ปีกที่สวยสวยไม่ได้เดี๋ยวออกเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ร้องหลบลิขสิทธิ์ขนาดนี้
มันไม่เกินเจ็ดพยางค์มึง มึงจะใส่เสื้อกันฝนได้ไหมอ่ะกูซื้อมาเจ็ดสิบบาทอ่ะ
มึงคิดดีๆร้อนขนาดนี้ ร้อนขนาดนี้ โอ้ทุกคนเขาช่องลมสวยมากเลยนะ
อันนี้คืออันนี้คือจุดของของอะไรนะอะไรนะอันเนี้ยเขาช่องลม
ว้าว เขาช่องลม ว้าว สวยมากเลยทุกคน ใช่หรอ มันขึ้นไม่ได้ ทำไมมึงต้องเถียงวะ
มันเป็นทางขึ้น
โอ้โห
เหี้ยเรื่องที่หายเลย
เหี้ยมึงนี่ยิ่งกว่ากูอีกนะเนี่ย
ทำไม
ดีๆมีไม่ไป
มันได้พี่เปา
มึงต้องพากูมาลำบากอะไรขนาดนี้เนี่ย กูเข้าเริ่มเข้าใจคนอื่นละ
ว่า
กูเริ่มเข้าใจคนอื่นแล้วเนี่ย ที่กูพาไปลำบากทั้งหลาย
เนี่ยถึงแล้ว อันนี้คือทางลัด อุ้ย
โอ้ ช่วยด้วย
ขึ้นยังไงวะ
ไม่รู้มึงแหละ โอ้ย
ต้องไปทางโน้นค่ะอันนี้ทางผิด
ไปทางนู้นเถอะครับ ไปทางนู้นเถอะครับ
ทางนู้นเลยเหรอ
เนี่ยค่ะเนี่ยเดินลงไปเนี่ยเลยเนี่ยลง
อ๋อนี่นี่
ปล่อยทางนี้ไว้ให้คนบ้า มึงยังไม่มีใครกลับไปที่เรือเลย ใช่ไหม
ไม่รู้อาจจะเป็นเรือที่ของเราอะกลับไปแล้ว
ไม่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ย แก่ปะวะ
ไม่แก่ อย่าพูดคำนั้น หมายเลขแปดยังอยู่ไหม ใช่แหละ
ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ของเขาช่องลมที่เอ่อเรือพามา อะไรนะ พามาพามาดู พามาชม พามาแวะ ตรงนี้มีเซเว่นนะทุกคน
เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นจุดอะไรนะ เมื่อกี้ต้นน้ำ
ไม่รู้
อันนี้ปลายปลายน้ำ
ยังเคลียร์กับต้นน้ำกับกูไม่จบเลย
มาปลายน้ำ
โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนแบบหุบเขาแบบหุบเขากินคนอะ
เวอร์ไป
ดูดิ เป็นหุบแบบ หุบอะไม่บาน ทำทาดาดำทำทำ
คุณผิดคน เราก็เป็นน้ำตกเหมือนเดิมอะแต่น้ำใส
อ่า คือเมื่อกี้นี้คือฝนตกเยอะไง น้ำเลยขุ่น
แล้วมันไม่ใช่ฟ้าเดียวกันเหรอ อันนี้เรามาอาบน้ำได้
โอ้
จะเดินยังไงเดินทางโน้นหรือเดินทางนี้ โอเค ไง
นะ ทางดีไม่มีให้เดิน ขึ้นชื่อว่านาฬิกา
กูไปเดินเขาเขาแค่
ได้อยู่นะ ดูทรงแล้วเนี่ยได้อยู่
อะไรนะ
ได้ได้เพราะว่าชอบเดินลำบากลำบาก สบายทางเรียบๆไม่เดิน
อุ้ยอยากไปทางนี้
มึงตกไปไม่คุ้มนะ ฮะ จะไปกับแสงสี โอ้ย ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าจะเบาๆไอสัตว์เอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ทุกคน เขาช่องลมสวยมากเลย
ไปไหม
อืมคิดดูก่อน
ที่แรกคิดว่าที่เดียว
<laughs> คิดดูก่อน เฮ้ย ตำลึงป่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ ใช่ดิ
ไม่ใช่
ใช่ มันคือตำลึง
ไหน
ฮะ
เลือดฟักเหรอฟักแมวอ่ะ
เหรอ
เออตำลึงไม่ใช่แบบนี้
ทุกคนครับนี่คือตำลึงหรืออะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบมันไม่ใช่มันมี
ทำไมมึงถึงรู้จักฟักแมวด้วยอ่ะ
กินบ่อยที่บ้านที่บ้านอยู่เหนือ
อ๋อเออจริงด้วยเพราะว่าใบมันเป็น <laughs> ใบมันสาก
ภาคเหนือ บ้านอยู่เหนือนะ เออ
ใบมันสากก็ต้องเป็นตำเอ้ยฟักแมวแหละ
ตอนนี้อยากกิน ตอนนี้อยากกินลาเต้ ตอนนี้อยากกินลาเต้หวานหวาน อยากกินอะไรหวานหวาน
น้ำตาลตกเหรอ
ใช่ ลาเต้หวานหวาน เยอะ พี่เอาไปทางนี้เลยนะรัดเลยนะ
นั่นรัดใช่ไหม
เออ
ไปกูเชื่อมึง
จะได้เห็นน้ำตกเลยไง
เออ ทำไมในรีวิวมันดูง่ายจังวะ
ได้เลยนะ
ในรีวิว
ทำไม
มันดูง่ายจังวะ
เพราะเขาไม่ถ่ายตอนยากไง
เนี่ยการเที่ยวการพักผ่อน พักยังไงก่อนวะ
พี่ปอไม่รู้มันเหยียบได้ไหมนะ
เฮ้ยเฮียแม่ง อันนี้ต้องตัดออก <laughs>
เอามาทำอะไรมาเก็บยอดฟักแมวค่ะ
อ้าว เออใช่ แต่ยังไม่เห็นยอดเลยนะ
เอาไงไปไหน จะไปตรงนู้นหรือตรงนี้
นี่ดีกว่า จะไปกับแสงสี เขาบอกว่า อย่าดูถูกเขาช่องลม เออกูถามจริงๆมึง
ไปไม่ได้
ทำไมมึงสรรหาทางจังวะ
ไม่ได้พี่เปา
เออกูก็ว่าไม่ได้
มึงช่วยกูก่อนตอนนี้
ไม่ได้ตั้งแต่มึงขึ้นไปแล้ว
มึงช่วยกูก่อน
อีหลีแม่ง
มึงช่วยกูก่อน กูคิดว่ามันจะไปทางสบาย
ได้ได้กูว่ามึง กูว่ามึงไปเดินเขากับกูได้
ทำไม
มึงสรรหาไง
เอากูอยู่เขาด้งไม่มีใครเชื่อกูว่ากูอยู่เขาด้ง
นี่ ทุกคนครับเราเจอเรดเรนเจอร์ครับ
กูชอบกูชอบการเอาชนะโดยที่ไม่รู้ว่ากูจะเหนื่อยไหมอ่ะ เข้าใจไหมคือกูไม่สนว่ากูจะเหนื่อยไหมแต่กูต้องเอาแต่กูต้องชนะ
อ้อ
โอ๊ย ที่คุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายอ่ะตั้งแต่ต้นปีอ่ะวันเนี้ยครบละ
เออ เออ ครั้งแรก ขยันหาทางซะด้วย
อะไรนะ
ขยันหาทางซะด้วย
ไม่กูต้องการที่จะแบบว่าเอาทางสบายอ่ะ
แต่ว่าที่มึงเลือกสักไม่ไม่สบายสักทางเลยนะ
คือกูไม่อยากเดินหินไงเพราะว่ากูกลัวว่ามันจะลื่น
ไม่อะ อัพ
สบายแล้ว
อ่ะ โย ตรงนี้มีเซเว่นนะทุกคน
ไม่ใช่เซเว่น Say everything มีทุกอย่างยี่สิบห้า
ถูกมากเลยทุกอย่างยี่ห้าขนไปได้ขนไปเลย
ปากแช่ด้วย
อ่า บ๊ายบายเขาช่องลม
เฮ้ย
จบภารกิจเขาช่องลมครับ อ่า ทุกคน ในที่สุด เราก็ได้มาเยี่ยมชมเขาช่องลมจบแล้วครับ
เหนื่อย
ต่อไปก็เดินขึ้นกลับกลับไปไหนไม่รู้ โอ้เห็นเส้นขอบฟ้านั้นไหมทุกคน
มึง เขาน่าจะมีลิฟต์เนาะ
เอาละครับ ขอปิดทริปเขาช่องลมเพียงเท่านี้นะครับ ขอนั่งกินกาแฟตากแอร์สักพักหนึ่งนะทุกคน สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ